ยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ เจน อ๋อ เพราะว่านายเองก็อยากจะมาเป็นพระผู้ของชาติอย่างนั้นสินะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ไหลผักอะไรผักวะ เย็นๆกันดีกว่าทุกคน พอผมเปิดซาวนี้เป็นเพลงประกอบผมไม่จำเป็นต้องใช้มือเล่นเกมนี้ด้วยซ้ำ ขอแนะนำให้คุณรู้จัก เกมที่หรรษาที่สุดใน3 ปี ในรอบนี้ เกมเย็นสบายทุกคนฟังเสียงนกนั่นสิ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ What the Golf อะไรไว้กอล์ฟ อะไรวะกอล์ฟอะไรวะ เรื่องไง อะไร รอบนี้มีคนด้วย สบาย ไป ง้างแล้วก็ตีให้สุดเลยนะเพื่อน เอาละ องศานี้ ลอย ลง Hole in one ลอยลง Hole in one กับสโลแกนนี้ไว้นะ What the เดี๋ยว ใช่ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น โอเค หมายความว่าไงวะ ไอ้ยะโตกูไปเองนะ เฮ้ยอันนี้ดูเป็นหลุมธรรมดาดีนี่หว่า ก็ดูเป็นหลุมธรรมดาดีนี่ตรงนี้ เอานี่แมวกูดูมาเอาละ What the Golf ให้เสียงภาษาคนโดยพังกำไร พังไหนวะ การเล่นเกมเนี้ยแบบผมเห็นแล้วแม่งต้องคลายเครียดแน่ๆเลยผมรู้สึกว่าผม เนี่ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เชื่อว่าเดี๋ยวพอแม่งอย่างเงี้ยยกปุ๊บตัวแม่งบิน ตัวแม่งบินแน่ๆ ดูให้ดี ไอหลอด UI นี่มึงก็ <laughs> ยังเค อ่อนพอยอะไรของมันเนี่ย อ่ะเอาอีกแล้วเหรอ ตีกอล์ฟ เราเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายครับทุกคนเราเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายครับ แค่ตีไป เดาว่ามันจะไปทางไหน เดาว่ามันจะไปทางไหน เฮ้ย เฮ้ย
1 hour later.
ผ่อนคลายครับ สบายสบายผ่อนคลายครับผม ผ่อนคลายครับเกมกอล์ฟ อ๋อเมาแม่งกลับหัวด้วยให้ตายสิ เฟล ฮะ ทำไมเล่นครั้งแรกมันกลับหัวหน้า ฮะ โอ้ โอ้ เกมตีกอล์ฟง่ายๆสบายๆที่เล่นทุกเพศทุกวัย แค่เราใจเย็นเว้ยแค่เราใจเย็นแค่เราใจเย็นอะ แค่เราใจเย็นอะ แค่เราใจเย็นแค่เราใจเย็น จริงๆจริงๆแค่เราใจเย็น เราจะผ่านทุกอย่างไปได้
Nope.
พลาดกันได้พลาดกันได้พลาดกันได้ พลาดกันได้
Nope. Nope. Nope.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อย่ารีบอย่ารีบ แล้วก็อย่าลกด้วย อย่า เออ สักทีเว้ย เออ